พระเอกจะได้จะมาคือผีบ้าแต่บัด
วันมาผิดมองที่พ่อ
โอ้ เอาอ่างเปาครับ ไป
สิ่งเกียอยู่อีสิ่งนี่หัวชาย
และสมมุติตัวข้านี่
ไว้
มีน้ำเสือว่าคนแผน
ล่ำมวนตัวละเนาะ
พ่อแม่เอ๋ย เดี๋ยวนี้แสนเสียใจข่าวว่าเมียไปมีสัว
อยู่ให้เรียงมัน
วันทองเอ๋ย กูสิบูเพ่มั่งชีว่ามึงจะต้องหมุน สั่งมาสูญเทมือนี้ชีว่าเจ้าสิบ่ยัง เอ้ยนอ
เป็นในเสียงดีวะ
คุณแฟนแสนสถานเสียงดี
สมมุตินามไปตามท้องเรื่อง เขาน้อยเองมีนามแล้วว่าขุนแผน
โอ้ย ซื้อหลายก็รอพอตั้งจะได้จะมาตั้งซื้อมาค่อยแฉงมัน
ขุนแผน
แผนดิ
เดี๋ยวนี้สิบปันสาหามาลือเขาก็บอกว่าเมียเฮามีสู่ไหม
มันหลายใจ
อีวันทองมึงสั่งใจส่วนไรมึงนั่นก็สั่ง
ตัวละ ไปหัวไปลบแผลตายเจ้าของเหล็กสู้อยู่บ้าน
นั่นกลัวแล้ว
ปาดคอมันถิ่มโลด
ในที่สุดมันก็ไม่อีออก็บอกขุนสั่ง ชายสู้ของมันอยู่นี่
เล่นสู้
ว่าเจ็บอกปั่นไฟใหม่มาเจ็บใจปั่นฟ้า
โอ้ย เปลี่ยน แล้วกู
หลง
จะฟาดแห้งแล้วมาแผนกูเจ็บ
เอาไปเลย
เจ๊งไปหยัง
พยุทธ์
อุ้ยผู้ใดปิดไฟ
มันมาเป็นผิดไฟหนังหัวมึงแล้ว
ข่อยได้แล้ว
ได้ยัง
งวดสิมานี่คันข่อยก็ถือเลขเอิ้นข่อยหมาโลด
โอ้ย ได้มาแต่ซี
ถ้าแป้งเขาเป็นบ่ล่ะลูกไปลูกมากกล้องกล้องโลด
ไม่ยัง
เลข
เลขก็ดี
28
โอ้ยอาจารย์น็อตเดี๋ยวนี้
อุ้ยคันว่าอาจารย์น็อตอีก28
เอาของหนึ่งมันอาจารย์แม่นมาสั่นน่ะ
โอ้ยบักอาจารย์แม่มไงบักหน้าดากทอง มันบ่ขังดอกมันรักกูหลงกูรูปลอยๆบ่ขัง
เฮ็ดจังได๋สั่น
อยากให้ขังสิบอกวิธี
เฮ็ดจังไดเฮ็ดจังได
มาสิมาลงลิ้นสิ
โอ้ ที่ภาคเอ้ยแต่กูเห็นหางกิริดโผล่มากูก็น่าอยู่ โอ้ เจ้าสิวางไหนก่อน
ซื้อฮะ
ซื้อเจ้าวางไหน
เอา เข้าใจว่ากูเป็นร่องค้อนติเนี่ย
ฮะ โอ้โธ่ อีพอดนี่ มึงรู้ไหมว่ากูนี่เป็นใครกูนี่ของจริงกูนี่ของแท้มึงต้องโดนส้นตีนกูแน่ๆตีนกู แท้ ต้องตีกูแน่แน่แน่
เอาบอกปอบเนี่ยมึงก็ได้เอายาจิตเวชขอนแก่นติฮะเนี่ย ว่ามันเป็นไบโพลาร์ตี มาหลายอารมณ์แท้
โอ้
โอ้
เป็นความจริงบ่
หนูไม่ได้เอาคีย์การ์ดให้เขานะ
แล้วคนที่หกที่ว่าล่ะ
เขาขโมยไปไง
อีวันทอง ผัวไปลบซ้ำนี่จิตใจมึงมาสั่งชีวะ
โอ้ ย
ผัวกลับมาหานี่มึงนั่งกระสังปีเก้าอี้กูจะตีหัวดู ยังอีก
เจ้าภาพได้เลย
ฮะ
เจ้าภาพ
เอามันนี่วันทองสิ
เอ้ยจะเป็นบ่เบิ่งคักๆเนาะ
โอ้
เขาหลับออกจากเป็นเจ้าภาพสวยๆงดงาม เย่เจ้าฟ้องเบียร์ตรงนั้น
ชื่อว่าอะไรก่อน
อันนี้ว่าเป็นฟ้องเบียร์
ฟ้องยังไงเนี่ย
ฟ้องฟอด
วันฟ้องแป๊บ แม่เจ้าภาพครับครับขอโทษหลายๆครับแต่ว่าหน้าตาบ่คือเจ้าภาพให้ หน้าบ่เป็นตะข้องสับให้เนี่ย
เอาหนาเจ๊ฟองเบียร์เราจะเป็นหนาอวบอวบอิ่มอิ่มดอก
เดี๋ยวหันข้างมาดู
อันนี้ฟองฟอดไปได้สนิ
อืดๆบวมๆ
โอ้เบิ่งทั้งขังมาคือแต่บ้านเนี่ยเอา
คืออย่าง
คืองูเหลี่ยมอีหมานี่แม่ บอกกับบอกได้
ไปอย่าง
อันคอยไปตึงแห่พ่อคอยทิมคนแห่เลยมันออกไป อันนี้ว่าแม่นวันทอง
บ่
โอ้ยเราวันทองผู้ใดบ้านเนี่ย
เอาถามคอยขอสิไปตอบจะได้บัด
ผมเล่นแบบขุนแผนนี่ครับผมต้องขายวันทองเนี่ย
เจ้าเป็นตัวแรกไหมครับ
ครับ
เจ้ามาคอยก้าวตัวคอนโมเลยครับสากต่อไปวันท้องยังเสียวมาคุณสั่งยังเสียวมา
บอกครับ
แมน
ผมเล่นผิดตัวสั่น
ไม่ได้ผิดสากต่อไปจะเป็นสากขาครับ
บอกครับ
แมน
ผมพูดอะไรครับสนะ
ครับ
จังหนึ่งก็คือจังซุ่มหมอลำหมด
โอ้ยเนาะ
จะไปใส่ละฮะนี่
นำหาอ้อ
เอาไปมาเบิ่งสัพพยุทธ์เอารอ
เอาบักลามาอันว่ามาแต่รายการนั่นไหมลูกบอกล้อๆนั่นไหม
เอา รอๆไปอีกน้ำเด้อ
แต่ตัวละมัก
เอาคืออ้วนแท้ ไม่ได้เห็นโดนเรา
มาเด้อคุณพระคุณเจ้ารักษารอคอยจะได้จะมาหายตัวได้พร้อมบาดนี้ คือจะมาแก่มาเด่นครับ ตายแล้ว พ่อ ผี เจ้า ผีหลอด
เบียร์จ้า
มือสังกาถาม
ฮะ
แม่งเสี่ยวผัวไม่ตื่น โอ้ เออกูสิตีหัวได้บัน เว่าถ้าแม่จะเว่าอย่างอะไร ยังงดหยิดจิ้มกูอยู่นี่
เฮ้ย
ที่มันสิหัวอีก
มึงรู้ว่ากูเป็นไผ
ว้ายบลู
ไอ้ มึงรู้ว่ากูเป็นไผ
บลู มึงมาสอนมาสักกูหายากกูจังเลย
แล้วกูเป็นไผ ยา
เดินไปนี่แล้วเนี่ย
กูกับว่าลูกคือกัน
กูจะบอกให้รู้
เออ
กูนี่แหละมหาโจร
ฮะ
โจรฉันอยากโกรธโจร
ว้าย โจรปล้น
สั่งยังอยู่ตะกี้มึงก็บ่ย่าน
อหย่าง
อยากกูมีลูกประคำเด้อ
อย่ามาใกล้กูเด้อ
เป็นหยัง
กูจับกินเนี่ย ยา เฮ้ย
เออ
มึงเอาชีวิตมึงมาเดี๋ยวนี้
ฮะ
มึงจะมาเอาง่าย
กูนี่แหละเป็นมหาโจร
โอ้โจรซื้อว่าหยังครับ
ขาแล้ว999ชก
ป้าด
มีราชายากูคือว่า องค์ปริมาณ
โอ้คือตีดังแฮะ
องคุลิมัน มึงจะมาผมไม่ตายยากมึงติดปริมาณ
ว่ากูอีกแล้ว
เจ้าสิขาไปเพื่อหยัง
ไอเป็นอมตะ
มันสิบาปได้999 แล้ว
เดี๋ยว
อะ
คือมึงก็ยังอยากเป็นอมตะอยู่ติเดียว
นี่ละอมตะเขาเอิ้นท่านหายาก
โอ้พันหายาก
อยากได้พันนี่บ่
ก็เลี้ยวจะพูด
โอ้ยจะเสียวไปหยังหรอก
แต่พูดได้สิอยากได้นอนได้แนวหรอเนาะ
กูเห็นอย่างเดียวแต่ยายแขกอะไรอยากได้
ท่านอยากได้บ่ยาก
อย่าง
บัดมือว่านนี่นะ
หันก้นขึ้น
บัดมือว่านนี่ไหม
เอาละไอ้เอาละ เมียกูมาต้องหยุด
มึงอ่านนี่ให้เขาเชี่ยเขาบอดตัวว่าเขาโมยุง
อยู่ซื่อๆสู ได้ อมตะ
ใส่ใจเล่นใส่ใจเล่นนะ
เฮ้ยเอาชีวิตออกมา
โอ้ยขาฉันต่อ
กูเป็นอมตะอยู่แล้วถ้ามึงอยากได้ชีวิตขึ้นเอานิ้วมาแลก
มา
นิ้วมือ
ฉันเอานิ้วให้พ่อตาย
ให้ เขา
ถูกต้องมา
ไป
ชัดเจน
มันเป็นหยังลูกพี่
คุย จัด
เต้ย
อะ
อันเล่นหัวอยู่พี่น้องขอนแก่นมักเต้ยมักเต้น
เออ
เริ่มเลย
เอาเร่าใจเร่าใจแบบเพื่อชีวิต
เอ้ยกูมาเฮ้ย
ฆ่ากันเองพวกไร่ออกมาเรียก
โอ้มันเจ้าสู้อีหลีเนาะ
ว่านี่มามอน
โน่ เดี๋ยว กินว่าเขา อาจารย์
ประยุทธ์ จินตลากับไม้ที่มื่อนี้
ใส่
ฝ้าผ้าเปียง
โอ้ยเนาะอันนี้กับว่าฟังฟ้าฟังไฟเขากำลังบอกกันอยู่มาจะไหนวะเนี่ยเอา
อย่างพอ
เจ้าเห็นหยัง
น้ำหายากินเขา
ยาเป็นหยังสิได้กินข้าว
มันกินเขามันอยากกินต้มปลาคอ
มึงรับเรื่องไหนใหญ่
ฮะ
มันอยากกินต้มปลาคอ
เดี๋ยวล่ะตัวลำยังไง
ยากินปิง
ตัวลำเป็นตัวไหน
อีเขียวกอม
เจ้ากล้อง
จ้า
นายกินปิง
แมน
ห่วย
กูเป็นหยังมาเนี่ย
ฮะ
กูเป็นหยัง
เป็นยา
เฮ้ย ว่าตายย้อนปิงขึ้นที่บาทนี่
เอาจังสี่ละลำเรื่องนี้ดีแล้วสันไปบอกสองคนนั้นลำอย่างนี้
เอาเรื่องนี้แล้ว เอาเรื่องนี้
เอาอย่างนี้เลย เอ้บ่ได้ฟังโดนเลยเนาะนิทานพื้นบ้านเนี่ยเนาะ
ผู้ใดม่นพาอีก คือว่าท่านเลยมีผู้ตาย
เรวเราตนได้ออกจากอาราม เพื่อตามหาคนหักแม่ลาวดีหน่อย ใจไม่ยังแค่น้อยนำนางผู้เศร้าคำปฏิบัติทั้งทำกับบ่บรรลุใดเพราะใจอายห่วงแต่นาง เด้นอนี่
นมัสการพระเข้าจุน
พระคุณเจ้าอย่าเว้าโตดอย่าเว้าโตด
อีเปียดบ่มีโกโพ
เอาจะได้ว่าสัน
สิ่งยุโกบอกใช้เชียดติ
มึงว่าน่ะเป็นคนสองกินสองไก่สองร่องสองปอบมึงลบกูมาอยู่นี่เซลเลินตีบักสุวัฒนะแฟนใหม่มึง
เอ๊ะ
ฮะ อีลาวาดีมึงบอกกูมาเดี๋ยวนี้
อยู่ซื่อๆกูก็เลยเป็นร่างเอกว่า เจ้าเป็นไผ่
เรื่องวัด
อุ้ยเลยอาจจะได้จะเป็นเหนียงงานเถอะพะเนา
ตบเลยนี่ มาเสียกะโหลก
คอยว่าเป็นลาวดีพี่ลาวติ
ใช่ไหม มึงเป็น อีตาแมส
ยังตามไหม
แต่มา
เว้ยเว้ย
อุ้ยเจ้า
มึงเป็นอย่าง
เป็นเรวัตบ่ลุงดอกบ่ดัง
เออ
มา
เดี๋ยวเราเป็นยังไง
เป็นหยังจะสีดัง
เป็นพระเอกคือกันนี่แหละแต่ว่าต้องเรียนเรื่องอื่น
เรื่องไหน
พระเอกเลย
ไส้อิ๋ว
โอ้ย
บ่เป็นดอกไส้อิ๋ว
เป็นอย่างเป็นอย่าง
พันน้ำหาพระไหลปีดก